นะครับผมจะเอา titan Camera Man 2ตัวของผมนะครับไปปะทะกับ upgrade G-Man นะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับไปดูกันเลยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องของผมอีกแล้วนะครับดี วันนี้ผมจะพาไปดูการจัดการของ กองทัพ ฝั่งของ titan Camera Man 2ตัว กับ upgrade G-Man 1ตัวนะครับมาดูกันว่าใครจะชนะไปดูกัน เดี๋ยวผมจะทำการเสก G-Man นะครับ เป็น เดี๋ยวเสก G-Man ก่อน G-Man นี่ครับอัปเกรด G-Man เปิด นู่น มาแล้วอู้ titan Camera Man ไม่ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ เราจะเป็น หน่วยกองทัพไปข้างบนไปเป็นขอบๆไปขึ้นไปข้างบนกันกองทัพ Camera Man มาแล้วไอกองทัพ titan Camera Man นะครับ อ๋อมันไปไหนกันหมดตรงนู้นไปแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้นะครับ ศึกกำลังไปด้วยดีเลยนะครับ คือตอนนี้อัปเกรด G-Man เหมือนยังไม่เสียเปรียบนะครับ เหมือนมีฝ่ายที่เสียเปรียบก็คือฝ่ายของ titan Camera Man นั่นเองครับ เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเลือดของ G-Man นะครับยังไปไม่ถึงไหนเลยโอ้มันบิน
ไม่มีอ่ะ
ครับจังหวะนี้ผมก็เข้าไปช่วยแล้วกู้โลกกัน
ไม่โทร โทรหาเบส
เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะเป็นได้ก็เหมือนมี
อัปเกรด G-Man
จริงๆ
วิ่งแล้วอยู่เนี่ย วิ่งก่อนแหละ
เสาก็ซื้อ
อยู่แล้วไป
รู้เบส
แล้วไปแล้ว
ตีแกอยู่เราไม่เล่น
โอ้แต่ท่านจะเป็น Camera Man ช่วยด้วย Camera Man เอ้ย
ไปหา
titan Camera Man เหรอ ช่วยด้วย
ได้ซื้อเฟซนะครับที่แก แต่ไม่หลอกนะเพราะว่า
เอ้ยมีชาปะ ตอนนี้นะครับ มันเหตุการณ์จะชุลมุนมาก
เราได้ตีมันก็จะถึงแล้ว เราไม่เคยเห็น
นะครับตอนนี้ Camera Man อดทน อยากรู้ฝ่ายไหนจะชนะ แต่ผมอยากให้ฝ่ายของ ฝั่ง Camera Man ได้ชนะนะครับ Camera Man TV Man Speaker Man ทั้งหลายเนี่ยได้ชนะนะครับ เพราะผมก็เป็น Speaker Man อยู่แล้ว ตอนนี้ครับเหมือน อัปเกรด G-Man นะครับเหมือนจะเสียเปรียบอยู่นะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนเสียเปรียบ
เออไม่เปลี่ยน
นะครับตอนนี้
ไม่ ซื้อยางใหม่ให้มัน
สู้กัน เมามันมาก ก็เสก Cameraman มาแล้ว
ล้อละ 1,200ล้อละ
เสก Cameraman หนึ่งตัว
เป็นชุดเหรอ
ปึกปึกสองตัว
ล้อละ1,200
กับ Speaker Man สองตัวยังไงก็ตาย
ล้อ 1,200
ฮัลโหล สงสัยมันโอ้
ไปไหน ไม่มีกูขับไปหมุนโตโยต้า1988เนี่ย
เฮล เฮ
กูเป็นลูกค้าอยู่แล้ว
ล เฮล
แต่กูใช้บริการศูนย์การค้าศูนย์การค้าแนะนำมาให้มานี่ไม่จบแค่นั้น
ไม่
เพราะมันเคยบอกฉันอยู่
ตอนนี้นะครับเหมือนอัปเกรดจี
ไปเลย ไม่ส่วนแม่งไม่จบ ไม่ต้องกลัว
ทำไม่ไหวแล้วนะครับ
เรียกเลยผมไม่หนีไปก่อน
เหมือนทางด้านของ นั่นเขาอยู่ดูนะครับไปดูกัน นี่ทุกคนเห็นไหมใกล้ตายแล้ว
มีตัวตน
อ้าวนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีใครได้ชนะนะครับตอนนี้ อัปเกรด G-Man เป็นฝั่งที่ชนะนะครับเย้อ้าว G-Man
เออ เออ
ตอนนี้นะครับอัปเกรด G-Man ได้เป็นผู้ชนะนะครับเย้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับ การต่อสู้ของกองทัพกับกองทัพของ titan Camera Man กับอัปเกรด G-Man นะครับ บ๊ายบายเจอกันวันหลังนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวผมต้องรีบไปถ่ายคลิปต่อแล้ว